ประกาศจากหน่วยกลางขณะนี้โรงเรียนได้เกิดเพลิงไหม้ขอให้เจ้าหน้าที่รีบระดมพลไปช่วยกันดับเพลิงด้วยค่ะ จะไปดับเพลิงยังไงเนี่ยดูสิล้อรถมันหายไปล้อหนึ่งแย่แล้วล่ะเหมียวเอาไงดีเอาไงดีล่ะทีนี้พี่คะเอายังไงดีล่ะเราไปดับเพลิงที่โรงเรียนแห่งนั้นไม่ทันแน่เลย เหมียวว่าเราจะต้องวิ่งไปแล้วแหละไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราจะไปช่วยคนที่เดือดร้อนก่อนไปกันเลยเจ้านายพี่คะรอหนูด้วยสวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่MidoriKawa caster และตอนนี้คุณอยู่กับซีในเกม Roblox ค่ะตอนนี้เราจะไปช่วยกันดับเพลิงที่โรงเรียนแห่งนี้นะคะไปลุยกันเลยดีกว่ายูฮู เจ้านายระวังนะตอนนี้เนี่ยรู้สึกได้เลยว่าอาคารมันเริ่มจะถล่มแล้วโอ้ midori รีบมาทางนี้เร็ว ตอนนี้พี่หมีเจอหนึ่งรายแล้วแหละ midori ไปดูอีกห้องนึงสิเอาอย่างนั้นเหรอ น่ากลัวจริงๆเลยเพลิงไหม้เนี่ยมันลุกเร็วมากเลยนะเนี่ยโอ้ยรู้สึกได้เลยนะคะว่าไฟที่เราดับไปแล้วเนี่ยมันเกิดลุกโชติช่วงชัชวาลขึ้นมาอีกแล้วเอาไงเนี่ยเจ้านายไม่รู้ว่าป่านนี้คนข้างในจะเป็นยังไงบ้างนะเนี่ยหุยเหมียวประตูตอนนี้ได้ถูกพังลงเรียบร้อยแล้วโอเคพ้นไปก่อนค่ะตอนนี้พ้นไปก่อน หุยคนอยู่ไหนถ้ายังมีชีวิตอยู่นะคะกรุณาส่งเสียงด้วยทางนี้ทางนี้ เจ้านายเหมียวได้ยินเสียงตรงไหนเหมียวเหมียวว่าน่าจะเป็นกรองนั้นนะ มีใครอยู่หรือเปล่าอุ้ยอุ้ยมีคนอยู่ด้วยค่ะดูก่อนนะพี่ซีไม่แน่ใจว่าเรากระโดดข้ามไปได้หรือเปล่าขอทุบก่อนพี่คะเรากระโดดไปได้ค่ะตามมาเลยค่ะคุณลุง ขอบใจนะหลาน ดีจังเลยเพื่อนจ๋านำคุณลุงไปส่งให้ปลอดภัยเลยนะเดี๋ยวเหมียวกับเจ้านายจะไปดูตรงโซนอื่นน่ะโอ้ยไฟยังคงลุกนะคะเนี่ย โอเคดับก่อน เจ้านายแย่แล้วไฟลุกเราแล้วอุ้ยตายแล้วตายแล้วใครก็ได้ช่วยฉันที อาเดพี่คะพี่ปลอดภัยแล้วค่ะโอ้ยขอบคุณมากชีวิตเกือบตายนะคะเมื่อกี้นี้ พี่คะหนูว่ามีคนอยู่ในนี้ เดี๋ยวเหมียวไปดูทางนี้ละกันนะแบ่งกันไปจะได้รีบช่วยคนไง เจ้านายนั่นไงคนคนนั้นน่ะ เขายืนสงบนิ่งมากเลย คุณคะฉันมาช่วยแล้วค่ะ คุณคะ ผมกำลังช็อกครับคุณอย่าเพิ่งถามอะไรผมตอนนี้ คอยอย่างชั่วที่มีคนมาช่วย เร็วรีบไปเร็วโอ้โหตอนนี้นะคะพี่ซีช่วยได้แค่หนึ่งคนเองอะเอาไงดีอะเหมียวเราจะไปช่วยคนอื่นต่อดีไหมอะ เหมียวว่าช่วยคนเดียวเนี่ยแหละโอเคแล้วแหละน่าจะเหลือคนนี้เป็นคนสุดท้ายเราไปดับเพลิงที่อื่นกันต่อดีกว่าเจ้านายตอนนี้เนี่ยได้เกิดเหตุเพลิงไหม้อีกที่หนึ่งแล้วอะไรกันฉันไม่เห็นรู้เรื่องเลยนะเหมียวว่าแต่เหตุเพลิงไหม้น่ะมันที่ไหนหรออ่ะแป๊บหนึ่งนะ อ๋อ เหมียวได้ยินคนข้างหน้าเขาคุยกันเขาบอกว่าเป็นเหตุเพลิงไหม้ที่โรงพยาบาลน่ะเจ้านายนี่ไงถึงแล้ว ระวัง รถ คว่ำเลยโอ้ยตายแล้วค่ะตอนนี้นะคะนักดับเพลิงทั้งหลายเนี่ยได้สลายหายต่อยไปเรียบร้อยแล้ว อะไรกันโอ้ยตอนนี้เหลือเพียงเราสองคนเหรอคะเนี่ย พี่ฮะอย่ามัวแต่ตะลึงตึงโป๊ะรีบเลยครับรีบเลยครับแม้จะมีเพียงเราแค่สองคนเราก็สามารถช่วยกันได้นะครับพี่ โอ้ยตอนนี้นะคะต้องรีบแล้วค่ะไม่รู้ว่าทุกคนหายไปไหนหมด ดูสิคะตอนนี้เรายังไม่เจอใครเลยอะเหมียวไม่รู้ว่าทุกคนเป็นยังไงกันบ้างนะเนี่ย นี่ไงคน สวัสดีครับ คือว่า ทำไมไม่ไปด้วยกันล่ะ คือว่าผมรอนะครับรอใคร ผมก็รอคนที่มาช่วยผมนะครับไม่รู้เหมือนกันว่าเขาหายไปไหนไม่เป็นไรนะไปกับเหมียวเถอะ เนเจ้านาย คนคนนั้นหายไปแล้ว หรือว่าจะเป็นพลังงานบางอย่างเหมียว ไม่น่าจะใช่นะ เหมียวว่าบางทีก็อาจจะเป็นไปได้นะ ไม่น่าเชื่อเลยว่าเพิ่งเกิดเหตุเพลิงไหม้ แล้วมืดๆแบบนี้ กลับบ้านกันเถอะ <laughs> เหมียวเธอจะบ้าเหรอ อุ้ยตอนนี้นะคะ หรือว่าเราจะเจอกับวิญญาณ อันลึกลับในเหตุเพลิงไหม้ครั้งนี้ ดูคนนั้นนั่นคนหรือเปล่าโอ้ยคน หมอได้ดูแล้ว ไม่จริงๆด้วย <laughs> ไปเถอะค่ะคุณหมอ อุ้ยตอนนี้นะคะน่าจะเหลือห้องนี้เป็นห้องสุดท้ายแล้ว อุ้ยรีบมาเร็วรีบมาเร็ว เฮ้ยเหมียวยังงงอยู่เลยนะว่าเมื่อตะกี้นี้ คนหรือผีโอ้โหเหมียวหยุดพูดเรื่องนั้นเลยนะเนี่ยนี่มันก็ดึกมากแล้วนะ โอ้ midori เป็นอะไรหรือเปล่านะ รีบไปสิแม่หนู <laughs> คุณหมอเป็นอะไรนะ รู้สึกว่าเธอจะพาฉันมาผิดทางโอ้โหผิดทางจริงด้วยค่ะ <laughs> ไปกันต่อเลย ทำไมเธอต้องพาฉันเดินวนด้วยเนี่ย เหมียวก็งงเหมือนกันเนี่ยมองไม่เห็นอะไรเลยน่ากลัวชะมัดโอ้โหแล้วเราก็พาคุณหมอมาส่งได้อย่างปลอดภัยนะคะพี่ซีไม่แน่ใจว่ายังเหลือคนอยู่หรือเปล่า ฉันปลอดภัยฉันก็ happy นะ ไปช่วยคนอื่นต่อดีกว่า โอเคตอนนี้เราจะไปทางนี้กันนะคะตอนนี้ดับไฟก่อนดับไฟก่อนอุ้ยมืดตึบมืดตึบ ตกใจเก้าอี้หมดเลยโอ้โหเหมียวเธอจะขวัญอ่อนไปไหนเนี่ยอย่าบอกนะว่าเจ้านายไม่ตกใจนะ ฉันก็แอบตกใจเล็กน้อยอะนะ <laughs> แต่ไม่แสดงออก <laughs> โอ้โหมืดตึบทำไมมันต้องมืดขนาดนี้โอ้โหตกใจพี่หมี midori ข้างบนน่ะไม่มีใครแล้วเราไปกันต่อเถอะ เอ๊ะไปไหนล่ะ ก็ไปช่วยดับเพลิงต่อไงตอนนี้เนี่ยมันมีเหตุเพลิงไหม้อีกแล้วนะ ฉันดีใจที่สุดเลยนะที่วันนี้ฉันได้มาร่วมดับเพลิงกับพวกนายเนี่ยถึงแม้ว่าฉันจะเป็นเด็กแต่ฉันเนี่ยก็จะบำเพ็ญประโยชน์อย่างเต็มที่ในเกมนี้เลยในชีวิตจริงฉันก็บำเพ็ญประโยชน์อยู่แล้วนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยชีวิตคนในเกมนี้มันสำคัญมากเราจะต้องร่วมแรงร่วมใจกันนะทุกคน ใช่แล้วแหละเหมียวก็จะคอยช่วยด้วยอีกแรงนะพวกเรา ตอนนี้ก็ถึงแล้วล่ะรถนี้ทำไมมันควบคุมยากอย่างนี้เนี่ยโอเคพี่จอดได้แล้วไปกันเลยทุกคน
เจ้านายไปกันเร็ววันนี้เหมียวจะช่วยทุกคนหาให้อย่างเต็มที่เลย
เยี่ยมยอดเลยเหมียวก่อนอื่นเนี่ยนำทางฉันไปเลยนะ
ไฟเยอะจังระวังหนวดเหมียวไหมนะ
เหมียวใจเย็นเธอก็เก็บหนวดแป๊บสิ
ถ้าเก็บได้ก็คงดี
โอ้โห <laughs> ตอนนี้นะคะบอกให้เหมียวซังเก็บหนวดก่อนโอ้โหพี่ซีเคยทำหนวดแมวไหม้ด้วยนะหนวดเหมียวซังจริงเนี่ยในความเป็นจริงนะคะ ถ้าเกิดว่าแมวเนี่ยโดนเผาหนวดไปข้างหนึ่งนะคะการทรงตัวของเขาเนี่ยมันจะเสียสมดุลทันทีเลย
เจ้านายก็รู้นี่เพราะฉะนั้นอย่าไปเดินไกลไฟนะเดี๋ยวเหมียวจะโดนไฟไหม้หนวด
โอ้โหใจเย็นเหมียวฉันไม่ทำร้ายเธอหรอกโอ้โห ตอนนี้นะคะทุกคนเนี่ยช่วยกันอย่างเต็มที่เลย
พี่ฮะผมช่วย
โอ้โหตอนนี้อ้าวนี่มันห้องไหนเนี่ย
พี่ฮะนี่มันประตูหลัง
<laughs> โอเคขึ้นบันไดก่อนค่ะขึ้นบันไดก่อนโอ้ไฟเพียบ
ไฟไหม้เราแล้วพี่ฮะไฟมันลามมาถึงผมโอ้แย่แล้วชีวิตโอ้เรามาช่วยกันเถอะครับ
โอ้โล่งอกโอ้ยเกือบตายไปกันต่อนะคะขอบคุณมากเลยเมื่อตะกี้นี้ โอเคช่วยกันช่วยกันช่วยกันฮึบฮึบอุ้ยอุ้ยอุ้ยตรงนี้มีทางด้วยค่ะ
พี่ครับไฟผมไหม้
โอ้ยเอาไงดีช่วยอยู่นิ่งๆสิคะอยู่นิ่งๆ เพื่อนจ๋าลาก่อนนะ เหมียวไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่าร้องไห้ ต่อหน้าต่อตาเลยเหมียวใจเย็นใจเย็นอุ้ยขอโทษทีนะคะช่วยไม่ได้ อุ้ยมันต้องอยู่นิ่งๆนะเมื่อกี้นี้น้องไม่นิ่งนะคะโอ้พี่ซีเสียใจ
เจ้านายไม่เป็นไรนะ
อ้าวเหมียวเธอเลิกเสียใจแล้วเหรอ
ไม่เป็นไรหรอกเจ้านายเดี๋ยวเพื่อนก็ไปรอเราที่แมปใหม่
โอ้โหตอนนี้เนี่ยเราต้องช่วยคนที่อยู่ข้างในก่อนนะคะ อุ้ยไฟไหม้เพียบเลยแล้วนี่ไม่มีใครขึ้นมาหาเราเลยเหรอเนี่ย
เจ้านายเร็วๆเข้าคนข้างในร้อนหมดแล้ว ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย เหมียวได้ยินเสียงคน
เหมียวฉันก็ได้ยินเสียงเหมือนกันเนี่ยตอนนี้กำลังพยายามอย่างสุดความสามารถ
เฮ้ยฮะมาช่วยแล้วพวกเราวันนี้มีคนติดอยู่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่นะคะหนึ่งคน
ช่วยด้วย มันจะเข้ามาแล้ว
โอ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้วโอเคมานี่แล้วเห็นหน้าฉันยัง
ดีใจจังมีคนมาช่วยไปเร็วไปเร็วรีบพาฉันไปฉันไม่ขึ้นไปแล้ว มาทางนี้มาทางนี้เชื่อเหมียว
ทางนี้เหรอเหมียว
นี่มันทางตันอะไรกันเนี่ยพวกเธอน่ะทางนี้ทางนี้ โทษทีนี่มันประตูหลัง รีบพาฉันออกไปเร็วเจ้านายเร็วเข้าไฟป่ากำลังลามขึ้นมาแล้ว
อุ้ยตรงนี้แล้วกันนะคะพาไปตรงทางที่เราดับไฟไว้ก่อน ตามมาตามมา
รู้สึกร้อนรุ่มไม่เป็นไรนะอดทนอีกนิด เสื้อผ้าของเธอมันไหม้ไปหมดแล้วใช่ไหม อ้ายค่อยยังชั่วขอบคุณนะเหมียวซัง ไม่เป็นไรนะเหมียวจะไปช่วยคนอื่นต่อไปกันเถอะเจ้านายเฮ้อไฟรามหมดแล้วเนี่ย
อุ้ยอุ้ยตอนนี้นะคะเอาไงดีเอาไงดีไปเร็วหมดหรือยังหมดหรือยัง
เจ้านายไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
เอางี้ดีกว่าเหมียวฉันว่าในบ้านน่าจะหมดแล้วแหละเราลองไปดูตรงในป่าดีกว่านะคะเผื่อจะมีคนหลงค่ะหุยนี่ไงเจอแล้ว เอ้ยผมคิดว่าจะไม่มีคนมาช่วยผมนะครับเนี่ย
ไปเร็วไม่เป็นไรนะ
หุยตอนนี้ต้องรีบออกจากป่าให้ไวที่สุดค่ะโอ้โหไฟลามมาเรื่อยๆแล้วนะคะ
เร็วเพื่อนตามมาเร็วว่าแต่นายเป็นคนสุดท้ายหรือเปล่านะ
ก็ไม่รู้สิฉันไม่เห็นใครเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรนะนายอาจจะกำลังช็อกซีนีมาน่ะเอาเป็นว่าข้างหน้านั่นน่ะถึงรถแล้วปลอดภัยชัวร์นายจะได้นั่งรถแอร์เย็นฉ่ำ นี่มันอะไรกันรถของเราบอกมานะใครพังรถเหมียว
โอ้โหสนุกสนานเพลิดเพลินมากๆเลยนะคะสำหรับแบบนี้เนี่ยใครที่ชื่นชอบแบบนี้ก็สามารถเล่นได้ในลิงก์ที่พี่ซีทิ้งไว้ด้านล่างใต้คลิปเลยและที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์เพื่อแบ่งปันความสนุกให้เพื่อนๆของเพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้เลยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครค่ะวันนี้พี่ซีต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วอย่าลืมกดติดตามจะได้เป็นเพื่อนกันนะไปก่อนละบ๊ายบาย
ไม่ต้องกลัวนะทุกคนเหมียวมาช่วยแล้วอ่ะหยอยช่วยกันแล้ว ดับเลยดับเลยดับเลย ดับเลย ดับแล้วหยอยตอนนี้คุณลุงกำลังอยู่ในอันตรายนะรีบดับแล้วเข้าสิ midori รีบไปก่อนเลยสิ คุณลุง แย่แล้ว
ไม่เป็นไรนะแม่หนู ร้อนนิดๆลุงทนได้ขอขอบคุณภาพวาด fan art สุดน่ารักจากน้องแฟนคลับด้วยนะคะน้องๆคนไหนอยากส่ง fan art ให้พี่ซีก็สามารถส่งมาได้ในลิงก์ที่พี่ซีทิ้งไว้ด้านล่างใต้คลิปเลยส่งกันเข้ามาเยอะๆนะคะน่ารักสุดๆเลยค่ะขอบคุณมากๆเลยนะ
เพื่อนๆจ๋าอย่าลืมกดติดตามตรงนี้นะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครไงกดเลยกดเลยมาเป็นเพื่อนกันเถอะเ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 อะดูคลิปนี้หรือยังสนุกนะจะบอกให้ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ